คำพูดซาร่าตอนจะให้ลูกถ่ายรูปกับไมค์โซเชียลเดือดอีกรอบแล้วล่ะค่ะ หลังจากนางแบบสาวซาร่า ออกมาไลฟ์สดกับน้องแม็กซ์เวลล์ช่วงหนึ่งของไลฟ์น้องพูดถึงพ่อว่า พ่อรักจริงหรือเปล่าทำไมเตะออกจากคอนโด ซึ่งประโยคนั้นก็ทำเอาหลายคนเดือด และถามซาร่าว่าสอนลูกยังไงทำไมลูกเข้าใจพ่อแบบนั้น นอกจากนี้ชาวเน็ตยังได้ขุดคลิปเก่าสมัยจัดงานวันเกิดให้น้องแม็กซ์เวลล์ออกมาด้วย ซึ่งในคลิปนั้นนอกจากจะไปเล่นกับเพื่อน แต่แม่จับมาถ่ายรูปกับพ่อก่อนพร้อมพูดว่าแม็กซ์เวลล์ไปถ่ายรูปก่อนรักพ่อแป๊บนึงลูก และมีการกระซิบลูกรวมถึงแม็กซ์เวลล์เราคุยกันว่าอะไรที่บ้าน งานนี้ชาวเน็ตก็ได้ออกมาทวิตข้อความว่า ไปขุดมาแล้วเจออันนี้แย่มาก ทั้งคำพูดที่ว่ารักพ่อแป๊บเดียว คุยกันมายังไงตอนอยู่ที่บ้านกระซิบอะไรกันอีกอ่ะยิ้มหวานทำเหมือนรักพ่อมาก แล้วดูหน้าไมค์ดิ #ไมค์พิรัชต์